โอ้ยเขาเอาหมดแหละ
ยำไข่แมงดานะครับ
80 บาท
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีกับร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็แวะมาเก็บคลิปไปฝาก FC ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะพอดีน้องๆก็มาหาทุนการศึกษากัน
สองไข่นะคะ
ยำสองไข่นะครับ
ใส่ถุงกลับบ้าน ค่ะเสียบได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ แดดก็ยังเปรี้ยงๆอยู่เลย
แดดก็ยังสู้ไม่ถอยค่ะ สุดไปเลย
แยกน้ำด้วยเลย ใส่ชื่อหน่อย เดี๋ยวหาไม่เจอ
อันนี้จะเป็นยำสองไข่นะคะ ใส่ถุงแล้วน่าทานไหม ซื้อลูกน้องซื้อถุงผิดไซส์ไปหน่อยถุงสั้นไปนิดนึง น้ำตกคอหมูกับยำกุ้งสุก ระหว่างเราก็หั่นคอหมูกัน
สรุปก็ยังขายราคาเดิมเนาะ
ราคาเดิมค่ะพี่
ยังไม่มีปรับนะครับ
ยังค่ะ
ตอนนี้รู้สึกว่าหมูจะกลับมาขึ้นราคาอีกแล้ว
ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ ร้อนนะ อ๋อเนี่ยอ๋อหมายถึงราคาของอะเหรอ หรือว่าพี่ไม่ไหวเลยหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันเลย
พี่นี่แรงมาแต่ก่อนหมูขึ้นอีก เอาปูอัดกับแฮม รอบหน้าไปเอาของให้ของขึ้นรอบที่ไปเอา
น้ำตกคอหมูนะคะ 60 บาท หนูจะบอกว่า หนูไปทาน ร้านอาหาร อย่างน้อยอ่ะ80 บาทอันเนี้ยพี่จริงๆมันต้องขายราคา80ก็ยังได้ไม่เยอะเลยค่ะพี่เพราะว่าคอหมูมันเนาะก็รู้อยู่คอเบอร์หนึ่งอ่ะมันแพง แล้วไปทานอีกร้านหนึ่ง120ซึ่งราคาต่างกัน40 บาท ต่างกับหนูอ่ะ80 บาท จริงๆคอหมูตอนแรกหนูตั้งราคา ต่ำไปด้วยแหละหนูยังไม่ได้คำนวณตั้งแต่แรกไง ก็เลยขายราคานี้ราคานี้
ถัวเฉลี่ยกันไป
เดี๋ยวก่อนนะเผ็ดน้อย อันนี้คือยำกุ้งสุกนะคะเผ็ดน้อย ลูกค้าคุณบีมค่ะ อ๋อเดี๋ยวมาแล้วอ๋อโอเคโอเคพี่ก็ว่า ของตัวเอง260จ้า2ไข่120เนาะกุ้ง80แล้วก็น้ำตก60 บาท
200เท่าไหร่นะคะ
เมื่อกี้ว่า260อันนี้เป็นยำวุ้นเส้นผักกระเฉด
ยำวุ้นเส้นผักกระเฉด
แยกน้ำ ลูกค้าให้แยกกระเฉดด้วย
ครับสามอย่าง
จ้า พี่ส่งให้หนูเลยจ้ะ
ลูกค้าลูกแขกข้างในก็ได้ ไม่มีคุณให้ทำ
มีอะไรพี่ตั้ม นี่ไงเขาพี่ตั้มหยิบมาให้หนูแล้วใช่เหรอ
หยิบเลย
อ๋อใส่พี่รอนหยิบ จ้ะ มาอีกแล้วจ้า
ซื้อของเล่นในครั้งครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่รับแค่คุณอย่าทะลึ่งตึงตัง อ่ะ รับโทรศัพท์ให้หน่อย ลูกค้าก็เยอะดูดิโทรกลับเลย อ่ะจ้ะ จะได้ห่างๆขอบคุณครับยัง ขอบคุณ เนาะแรงวุ่นวายเนาะพี่ร้านหนูอะ นี่แหละถ้าไม่มีเฮียแทนแล้วจะเหงาพี่
มีสองหน้านะครับ
กระดาษปากกาจดได้เลยนะคะ เฮียแทนบอกว่าถ้าไม่มีเฮียแทนแล้วจะเหงานะคะทุกคน
ประมาณ
สองสาม
2-3 คิวครับ
จ้ะ
ยำรวมเลยยำปู
ทำจดให้หน่อย
อ๋อไม่ถึงครับ
ก็ได้ พอละ
มะม่วงเขียวครับผมเดี๋ยวถ้า
เรื่องที่ไหนเอาไป
ไป
โอ้ยตัวมันเริ่มนี้มองไม่เห็น
ได้ครับ
โอเคครับ
ยำมะม่วง
พี่เขายำแหนมยำไวๆยำคอหมูย่าง
ยำรวมมิตร
อันนี้บินพี่น้ำตกเหรอ
ออเดอร์มาแล้วครับ
100
ตอนนี้รับโทรศัพท์กัน2เครื่องแล้ว รบกวนจดให้นิดครับ
นี่ครับ
ม่วงอะไรนะม่วงอะไร ม่วงอะ
ยำมะม่วง
ยำมะม่วง มะม่วงใช่ไหม
ยำมะม่วงใส่มีแต่กุ้งอย่างเดียวเหรอครับ
มีกุ้งมีปูค่ะพี่มีหลายอย่างจ้าพี่
ใส่นี่เลยนะครับครับเก็บได้เลยครับ
เอา เอาเป็นปูจืดก็ได้
อ๋อปูจืดไม่มีนะคะ
จะทำจากล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ
เอากุ้ง
แป๊บเดียว นั่งร้อนในได้นะครับร้อน
ข้างในเราได้จ้า อันนี้ลูกค้าสั่งยำวุ้นเส้นเผ็ดกลางแยกกระเฉดแยกน้ำยำใส่หมูกุ้งหมึก
นี่นะครับ
ค่ะจะได้อย่างนี้ แล้วก็แยกกระเฉด แยกน้ำยำ60 บาทค่ะอันนี้ ต่อไปเป็นยำไวๆยำแหนมยำคอหมูย่างนะคะ
นี่ของลูกสาวป้านะ ลวกอ่ะที่เป็นลวก เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะต้องทำก่อน
ถ้าไม่อยากรอนานเนี่ยแนะนำให้โทรมาสั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คำอธิบายนะครับ เพราะว่าถ้าเจอช่วงไหนที่ลูกค้ามาพร้อมกันเนี่ย ก็จะรอค่อนข้างใช้เวลานิดนึง จน วันก่อนผมไปถ่ายร้านรัดหน้าเนี่ย เขาบอกว่า เคยจะมาชิมละ รอคิวไม่ไหว <laughs> คิวรอนานมากนะครับ
นี่มาคิดกันอยู่พักหนึ่งแต่ก็ได้แต่คิดทุกรอบเลยเหมือนคนละครึ่งอะทุกรอบจะทำไม่ได้ทำแต่เนี่ยว่าจะทำจะลงแก๊ปลงไลน์แมนเพราะลูกค้าแบบขอมาหลายคนมากขอเยอะอะ
อ๋อ ครับ
แบบว่าบางทีเขาไม่อยากรออย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ หรือบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะออกมาเองเนาะ
ใช่แต่ว่าหนูก็แนะนำให้เขาว่าจ้างแก๊ปได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูไม่ได้เข้าร่วมใช่ไหมตอนแรกอะหนูก็ว่าเออให้เขาจ้าง
ครับ
มาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้ ขนาดไม่ได้ลงแก๊ปลงไลน์แมนเนี่ย ลูกค้าก็ยังบ่นเลยนะครับ
ร้อนค่ะ ค่ะของไม่ต้องเลยค่ะ ก็หนูถึงไม่ต้องมาถึงปัจจุบันนี้ไงหนูไม่ได้ ยำไวๆค่ะ60 บาทราคาเดิม
ที่แม่ค้าต้องยำเองทุกเมนูเนี่ยเพราะว่าแม่ค้าอยากให้ลูกค้าได้ทานรสชาติที่เป๊ะเหมือนกันทุกจานเนาะ
ใช่เป๊ะค่ะใช่ฝีมือหนูอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับก็คือเหตุผลที่ทำไมถึง
ไม่เอาลูกน้องขึ้นมาอ่ะฮะ
ไม่เอาคนมายำเพิ่ม
ใช่ค่ะ
และอย่างหนึ่งคือบัลลังก์นี้ของข้าแต่เพียงผู้เดียวนะ
ใช่เพราะว่าพอดีกับส่วนสูงหนู <laughs> ใครก็ขึ้นมายืนไม่ได้
ครับ ถ้า ใครมาทานที่ร้านเนี่ย มาแอบส่องๆด้านหลังได้ว่าโต๊ะนี้ต่อขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าหน้าร้านเนี่ยดีดขึ้นมาเยอะเนาะก็เลยต้องต่อขึ้นมานะครับ
หนูสูงแค่153เองมั้งคะ
ครับ เฉพาะโต๊ะนี้ก็ประมาณศอกหนึ่งได้นะ
นี่ค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณวัยรุ่น
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมนะ
ฟันน้ำนมไม่มีมาแล้วนะ <laughs> โดนล้อหมดแล้ววัยรุ่น อันนี้เป็นยำคอหมูย่างนะคะ แบบว่าขึ้นมาร้อนๆเลยอ่ะนี่
นี่นะครับ
ถ้าใครสังเกตจะรู้ว่าหนูไม่ได้ลดปริมาณของด้วยไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นราคาแล้วลดปริมาณของหนูใส่ชิ้นเท่าเดิมเลย
ครับ
เท่าเดิมเลยถ้าใครแบบว่าช่างสังเกตแล้วนับดูนะเพราะว่าเวลาพี่ถ่ายเนาะก็จะเห็นอยู่แล้วว่าหั่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าช่วงที่ลูกค้ายังไม่แน่นมากเนี่ย ก็ยังได้เร็วนะครับ เพราะว่า
เมื่อวานก็ทำไม่ได้หยุดเหมือนกันนะพี่ลูกค้ามาเรื่อยๆคือเมื่อวานคนไม่เยอะมากแต่ว่าก็ไม่ได้นั่งเลยจนถึงประมาณ เกือบ5 ทุ่มเลยอ่ะ
ครับ
จ้าพี่สักครู่นะคะ ถุงนั้นเลยค่ะพี่แยกน้ำของพี่ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะยำคอหมู
นี่นะครับ
60 บาท เสร็จเรียบร้อย อันนึงจะเป็นยำแหนมนะคะ ลูกค้าจดแล้วเสียบได้เลยจ้า เมนูมี2ด้านนะจ๊ะ หนูจะบอกว่ายำแหนมก็เหมือนกันที่บางทีเห็นหนูแบบบี้ๆแหลกๆหรือว่าเห็นเป็นอย่างเงี้ยคือแล้วแต่ลูกค้าสั่งเหมือนกันนะคะ
ครับ
บางทีลูกค้าไม่สั่งก็แล้วแต่สะดวกไว้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะแบบว่าไม่เหมือนกับในอะไรอย่างเงี้ยเลยคือมันก็อร่อยเหมือนกันค่ะใช้แหนมตัวเดียวกันนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
500 ลดให้ด้วย
ค่ะเสียบได้เลยจ้า เอาอะไร เอาช้อนแดงค่ะ เอ้ยไม่ต ไม่ต้องแล้วมีแล้วพี่ตั้ม อันนี้จะเป็นยำแหนม60 บาทนะคะ ของลูกค้าคนนี้ที่เสื้อขาวเนี่ย หนูจะเอาไปให้พี่เขาหรอ ต้องหรอมาเดี๋ยวพี่
ยำกันยาวไปยาวไปครับวันนี้ แต่ว่าใกล้เคียงสามารถโทรมาสั่งได้นะครับ ตามเบอร์โทรได้เลยเดี๋ยวแอดจะลงไว้ให้ ส่วนทางไกลแนะนำให้มาเองนะครับ
อย่าไปแกล้งสั่งพี่ตั้มแล้วส่งจริง <laughs> พี่ตั้มมาไกลแค่ไหนก็ส่ง แอบส่งด้วยนะ อันนี้ลูกค้าสั่ง100 บาท
เอาไว้หลายคิวแน่เดี๋ยวพี่สั่งไว้เดี๋ยวมานะคะ
ค่ะ อย่างที่บอกหนูบอกว่า เนี่ยถ้าสั่งพิเศษเท่ากับ2ถุงเลยนะ120
ครับ
อย่างถ้าสมมติลูกค้าสั่งแยกถุงหนูยังพอได้นิดหน่อยนะแต่ถ้าสั่งเนี้ยคือลูกค้าคุ้มค่ะ มันเท่ากับ2ถุงรวมกันอะนะ2ถุงเลยอะ ถ้าหนูเป็นเฮแทนนะหนูอยู่บ้านเปิดแอร์นอนเล่นดีกว่าเนี่ยออกมาลบข้างนอกทำไมก็ไม่รู้ เขาก่อนจะขายรอบนี้พี่เขาบอกว่าแม่เดี๋ยวเมื่อไหร่จะขายยำขายได้แล้วนะเดี๋ยวหนูขายเองกับป๊าแม่อยู่บ้านไป เดี๋ยวหนูเป็นคนขาย
<laughs> แม่บอกว่าออกมาเป็นกำลังใจให้ก็พอละ
โอ้หนูอยากให้อยู่บ้าน
<laughs>
หนูอยากให้อยู่บ้านเลยค่ะ
เพื่อนของคนนี้เปล่า
เหนื่อยอะ กำลังทำมาม่ารวมใส่กระเฉดนะคะของใครเอ่ยลูกค้า มาม่ารวมใส่อ๋อจ้ะพี่ มาจ้า มาเป็นพักๆจ้าตัวต่อ ลืมมาหมดเลยพี่
ของน้องร้อย
ร้อนอ่ะ อย่าเอาน้ำหนูไปเปลี่ยนใส่น้ำอะไรนะ เนี่ยหนูจะกิน เห็นตังค์แล้วหายร้อนใช่ไหมเห็นมีแต่คนบอกหนูเห็นตังค์แล้วหนูก็หายร้อนนิดนึง <laughs> พอเปิดเกมมาแล้วชื่นใจแล้วพอซื้อของแล้ว พี่ตั้มเดี๋ยวพี่เขาสั่งอะไรกลับบ้านดู
มีคนมาคอมเมนต์แล้วบอกว่าขนาดเขาได้มะนาวลูกละบาทกว่าก็ยังกำไรน้อยเลย
ค่ะแต่จริงๆเนี่ยหนูซื้อ9บาท10บาทแต่ตอนนี้ซื้อประมาณ9บาทค่ะพี่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้
เข้าอย่างนี้เลยเรากำไม่มิด
ราคาสูง แต่ทางร้านเนี่ยจะเลือก มะนาวนะครับ เพราะมะนาวก็มีหลายอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้60บาทนะคะมาม่ารวมใส่กระเฉด ถุงสั้นกระปุกลุกเลย
มาชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ยำมะม่วงกุ้งนะคะ
ยำมะม่วงกุ้งนะครับ
ตัวนี้ตัวจะน่าทานตัวใหญ่
อย่าลืมนะครับ ร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดตลาดโต้รุ่งหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เขาเปิดขายทุกวันนะครับถ้าไม่ขายวันไหนก็จะแจ้งภายในเพจกับ Facebook ส่วนตัว
ค่ะแล้วก็ในไลน์กลุ่ม
สามารถไปกดติดตามกันไว้ได้แล้วก็แอด ไลน์กลุ่มเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะแจ้งทุกช่องทางเลย ยกเว้นตู้เย็นนะครับ โอเคนะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดและก็ร้านด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ